ท่ามกลางลำธารใสในป่าใหญ่ มีนกยางผู้หนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าสง่างามที่สุด มันภาคภูมิใจในรูปร่างและความงามของตนจนไม่มีใครเทียบได้ แต่ความเย่อหยิ่งนี้เองกำลังพามันไปพบเรื่องราวที่ไม่มีวันลืม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในผืนป่าอันกว้างใหญ่ที่มีทั้งทุ่งหญ้าเขียวขจีและลำธารสายเล็กๆไหลผ่าน สายน้ำใสดุจแก้วสะท้อนแสงตะวันยามเช้า เป็นประกายระยิบระยับ สองฝั่งลำธารมีต้นไม้ใหญ่ยืนต้นสูงตระหง่าน เงาใบไม้พลิ้วไหวไปตามแรงลมอ่อน เสียงนกร้องเจื้อยแจ้วก้องกังวานทั่วผืนป่า ให้ความรู้สึกราวกับโลกทั้งใบกำลังตื่นขึ้นอย่างสดชื่นและงดงาม ในสถานที่แห่งนั้นมีนกยางตัวหนึ่งอาศัยอยู่ นกยางตัวนี้ขึ้นชื่อในหมู่สัตว์ทั้งหลายว่าเป็นนกที่มีรูปร่างสง่างามที่สุดในลุ่มน้ำสายนี้ ลำคอยาวระหง ขาเรียวยาวคล้ายเสาเล็กๆที่รองรับเรือนร่างสีขาวสะอาด จะงอยปากเรียวแหลมสีเหลืองทองสะท้อนแดดยามเช้า ทุกครั้งที่มันก้าวเดินไปตามริมฝั่งน้ำ ก็ราวกับมีขบวนเสด็จของเจ้านกผู้สูงศักดิ์ผ่านไป แต่นกยางตัวนี้หาใช่นกธรรมดาไม่ มันเป็นนกที่มีนิสัยเย่อหยิ่งและหลงตนเป็นที่สุด ทุกวันมันจะเดินทอดน่องอยู่ริมฝั่งน้ำ จ้องมองเงาของตัวเองที่สะท้อนอยู่บนผืนน้ำใส เมื่อมันเห็นเงาจะงอยปากยาวงาม รูปร่างผอมเพรียว และขาที่เรียวหง หัวใจของมันก็พองโตด้วยความภาคภูมิใจ มันคิดอยู่เสมอว่า ไม่มีนกตัวใดจะสง่างามเท่าเราอีกแล้ว เราคือผู้มีตระกูลของแท้แห่งฝั่งน้ำนี้ เช้าวันหนึ่ง แดดยามเช้าสาดส่องลงมาบนลำธารอย่างอ่อนโยน นกยางก้าวเดินช้าๆตามปกติ มันแหงนหน้าสูงพลางเอียงคอเพื่อให้แสงแดดต้องปีกขาวสะอาดของมัน ราวกับนักแสดงที่กำลังขึ้นเวทีให้ผู้ชมชื่นชมความงาม สายลมพัดเอื่อยๆ ทำให้ผืนน้ำเป็นระลอกคลื่นเล็กน้อย แต่เงาของมันยังคงงดงามในสายตาตนเอง ระหว่างนั้นเอง มันเหลือบไปเห็นปลาช่อนและปลาชะโดสองตัวว่ายน้ำผ่านไปอย่างเอื้อยอิ่งอยู่ตรงหน้า ร่างกายใหญ่โตอวบอ้วนเต็มไปด้วยเนื้อสดน่ากิน แวบแรก สัญชาตญาณของนักล่าในตัวมันพลันตื่นขึ้น ตาของมันเตรียมจะก้าวลงไปในน้ำ จะงอยปากก็แทบจะพุ่งเข้าจิกปลาตรงหน้า แต่แล้วมันกลับชะงัก เสียงความคิดในใจดังขึ้นมา เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาอาหารกลางวันเสียหน่อย การกินอาหารก่อนเวลาจะทำให้เราดูเป็นนกตะกละ นั่นไม่ใช่กิริยาของผู้ดีมีตระกูลอย่างเราเลยแม้แต่น้อย มันเดินเชิดหน้าขึ้นสูง ปล่อยให้ปลาช่อนและปลาชะโดว่ายผ่านหน้าไปโดยไม่ไยดี ก่อนจะก้าวเดินต่อไปด้วยท่วงท่าเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เหมือนกำลังบอกโลกทั้งใบว่า ดูสิ เราสามารถควบคุมความอยากได้ เราไม่ใช่นกธรรมดาที่จะจิกกินอาหารเพียงเพื่อดับความหิวหรอกนะ เวลาเที่ยงใกล้เข้ามา แดดกลางวันเริ่มแผดเผาอย่างแรง แสงอาทิตย์สะท้อนผิวน้ำเป็นประกายระยิบระยับ บรรยากาศรอบๆเงียบสงัดลง มีเพียงเสียงจิ้งหรีดเลไลแว่วอยู่พงหญ้า และเสียงน้ำไหลเอื่อยๆคลอเคลียโขดหิน นกยางเริ่มรู้สึกหิวขึ้นมาทีละน้อย มันก้าวเข้าไปหยุดยืนริมตลิ่ง สอดสายตาลงไปมองในน้ำ พลันก็เห็นฝูงปลาเข็มตัวเล็กๆว่ายเรียงแถวกันไปมา ท้องของมันร้องประท้วง แต่ความหยิ่งยโสกลับดังยิ่งกว่า มันส่ายหัวไปมาแล้วคิดว่า โอ๊ย จะให้เราผู้สูงศักดิ์ไปกินปลาเข็มตัวเล็กๆแบบนั้นได้อย่างไร หากใครมาเห็นเข้าก็คงหัวเราะเยาะเราแน่ มันจึงหันหลังให้ฝูงปลาเข็ม พยายามก้าวเดินต่อไปทั้งที่ท้องหิว ดวงตายังจับจ้องหาสิ่งที่คู่ควรกับความสง่างามของตน แดดยามบ่ายร้อนแรงเกินทน เหงื่อไคลเริ่มไหลซึมตามผิวหนังบางๆใต้ขนสีขาว ท้องของนกยางเริ่มแสบจี๊ดขึ้นมาจนมันรู้สึกหน้ามืดเล็กน้อย แต่แทนที่จะยอมรับอาหารตรงหน้า มันยังดึงดันก้าวเดินต่อไป จนกระทั่งมันเห็นเพียงปลาซิวเล็กๆว่ายไปมา ดวงตาของมันหรี่ลง แต่ยังกัดฟันอดกลั้น ไม่ เราไม่คู่ควรกับอาหารเล็กๆแบบนี้ เราต้องได้กินของที่สมศักดิ์ศรีเท่านั้น ก้าวเดินต่อไป แต่ยิ่งเดินก็ยิ่งอ่อนแรง ร่างกายที่เคยเชิดอย่างสง่างาม กลับโงนเงนเหมือนจะล้ม ในที่สุด นกยางก็แทบหมดแรง มันสอดสายตาไปรอบๆอย่างสิ้นหวัง และแล้วก็เห็นหอยทากตัวหนึ่งเกาะอยู่บนเลนริมตลิ่ง เปลือกแข็งเปรอะเปื้อนโคลน ไม่ได้ดูหรูหราเลยแม้แต่น้อย แต่ด้วยความหิวโซจนแทบทนไม่ไหว นกยางจึงถลาเข้าหาหอยทาก จิกกินอย่างเอร็ดอร่อย โดยไม่สนใจนกตัวอื่นๆ ที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้แถวนั้น กำลังมองดูมันด้วยแววตาเยาะหยัน นกยางผู้เย่อหยิ่งในวันนั้น ต้องยอมกินหอยทากที่ตนเคยรังเกียจนักหนา เพียงเพราะปล่อยให้โอกาสดีๆผ่านเลยไป ทั้งที่ก่อนหน้านั้น มันมีโอกาสได้กินปลาช่อน ปลาชะโด หรือปลาเข็มเป็นอาหารอันโอชะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อโชคลาภและโอกาสมาอยู่ตรงหน้า อย่าได้เพิกเฉย เพราะความเย่อหยิ่งและหลงตน เพราะเมื่อปล่อยให้มันผ่านเลยไปแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่ อาจไม่ใช่สิ่งที่เราปรารถนาเลยก็เป็นได้ หากใครชอบนิทานเรื่องนี้ อย่าลืมกดถูกใจ ติดตามช่อง กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดนิทานเรื่องใหม่ๆ และกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ความช่วยเหลือเล็กๆ จะเป็นพลังที่ทำให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปค่ะ